ช่วงนี้หลายๆโรงเรียนก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวที่จะเปิดเรียนแล้วหรือบางโรงเรียนเปิดไปแล้วด้วยซ้ำแต่ไปท่านผู้ชมนะก็ท่านผู้ชมหลายท่านก็เกิดความไม่สบายใจว่าเราจะให้ลูกเราไปเรียนไหมหรือนักเรียนบางคนเนี่ยก็ไม่อยากไปเรียนเพราะว่ากลัวกลัวติดเชื้อท่านผู้ชมนะฮะอธิบดีกรมควบคุมโรคเขาบอกแบบนี้เขาบอกเมื่อมีการเปิดเรียนในรูปแบบปกติแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องมีการติดเชื้อเกิดขึ้นแน่นอนแต่จะไม่มีการระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยการระบาดใหญ่เกิดขึ้นจากการบ่อนการพนันบ้างสถานบันเทิงโรงงานขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายของผู้คนแต่เมื่อเด็กติดเชื้อเนี่ยท่านผู้ชมนะจะอยู่ในชุมชนตัวเองและที่ฉีดวัคซีนก็มีโอกาสติดโควิดได้แต่อาการจะไม่รุนแรงนะครับนะเนื่องจากในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพบข้อมูลการแพร่ระบาดเชื้อโควิดไม่เคยเกิดการรุนแรงกับกลุ่มนักเรียนนะฮะท่านผู้ชมทั้งนี้เนี่ยไม่อยากให้นับว่าจะมีโรงเรียนกี่แห่งเนี่ยนะครับที่มีนักเรียนติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพราะเราสามารถควบคุมดูแลไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดได้โดยต้องสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้ปกครองว่าเมื่อบุตรหลานของท่านเนี่ยติดเชื้อแล้วมีอาการไข้จะต้องหยุดเรียนทันทีย้ำคำสุดท้ายว่าจะต้องสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้ปกครอง ว่าเมื่อบุตรหลานของท่านเนี่ยมีอาการติดเชื้อหรือมีไข้จะต้องหยุดเรียนทันทีท่านผู้ชมหลายๆท่านก็เกิดความกังวลแหละผมเข้าใจเลยเชื้อใหม่ๆก็มาเชื้อเก่าก็ยังอยู่ไม่รู้จะไปทางไหนดีครับแต่เปิดโรงเรียนอย่างนี้ให้เด็กไปอย่างนี้แล้วถ้าเด็กไม่อยากไปล่ะจะทำยังไงและถ้าผู้ปกครองไม่อยากให้เด็กไปเรียนไปติดเชื้อเนี่ยจะทำอย่างไรอย่างเช่นข้อความตอนหนึ่งที่ท่านบอกเนี่ยว่ามันเกิดขึ้นได้การติดเชื้อแต่จะไม่รุนแรงและถามว่าเด็กจะต้องไม่กลับบ้านเหรอครับผู้ปกครองบางท่านเข็มแรกยังไม่ได้เลยเข็มที่สองยังไม่ครบเลยแล้ววัคซีนเนี่ยมันสามารถป้องกันอาการเจ็บป่วยการรุนแรงได้ขนาดไหนที่ฉีดไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชิโนแวคหรือจะเป็นแอสตราเซเนกาทำไมไม่เลือกเอาไฟเซอร์ไม่เลือกเอาโมเดอร์นาเนี่ยให้กับประชาชนโดยตรงเลยโดยที่เขาไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์เนี่ยมันทำได้หรือไม่เด็กๆบางคนเนี่ยฉีดแล้วก็จริงไม่ป่วยหนักก็จริงแต่ได้รับเชื้อ ถามว่าเขามีพ่อมีแม่ไหมเขาต้องกลับบ้านไปเจอพ่อเจอแม่เจอปู่เจอย่าเจอตาเจอยายเจอใครอีกหลายคนน้องๆหนูๆเนี่ยที่อายุต่ำกว่าสิบสองปีที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ย ถามว่าจะติดได้ไหมติดได้แล้วภาวะก่อนหน้านี้ที่บอกเนี่ยอวัยวะต่างๆอักเสบเนี่ยสำหรับเด็กที่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยเกิดภาวะมิสซีขึ้นมาเนี่ยคุณจะรับผิดชอบเขาอย่างไรคุณจะต้องคิดให้มันมองเป็นกระจกหกด้านรอบๆเนี่ยว่าติดที่บ้านไหมที่บ้านตอนนี้เนี่ยฉีดครบหรือเปล่าวัคซีนที่เอามาให้เนี่ยมันสามารถครอบคลุมต่อสู้กับสายพันธุ์ต่างๆได้แค่ไหนเอาตรงๆเลยว่าตรวจไปแล้วเท่าไหร่การตรวจเนี่ยทั่วถึงหรือเปล่าแล้วการตรวจเด็กนักเรียนเนี่ยไม่ใช่สุ่มตรวจนะคุณจะต้องตรวจแบบครอบคลุมมาตรวจทุกคนน่ะไม่งั้นเนี่ยมันก็มีหลุดรอดไปแหละเพราะฉะนั้นปัญหาพวกนี้คุณจะต้องปูวัคซีนให้กับคนในประเทศส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนเขาก็มีครอบครัวคุณแม่เขายังไงก็กลับไปติดนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันขอบคุณครับ